ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศ
ถ้าอยากรู้เรื่องราวดวงชะตาของคุณเต็มๆ แอดมาที่ Line แอด แอด โปร แปด แปด เอส
ราศีแรกนะคะก็คือ ชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะได้ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา หนึ่งดาบเนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จ ความปราชัย การติดต่อ การสื่อสาร และการเดินทางต่างประเทศ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรใครนะคะ ที่กำลังวางแผนถึงการทำวีซ่าก็ดีนะคะ ติดต่อเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ หรือกำลังรอคอยข่าวคราวเกี่ยวกับต่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ มีดวงแน่นอนค่ะ ที่คุณจะได้รับข่าวคราวที่ดี ดีใจด้วยนะคะ และราศีที่สองนะคะก็คือ ชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ได้ไพ่สองไม้เท้าขึ้นมา สองไม้เท้าถือรูปโลกนะคะ ตรงนี้บ่งบอกถึงงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ งานออนไลน์ก็ได้ หรือแม้กระทั่งการเดินทางต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หากใครที่กำลังวางแผนถึงการทำงานที่ต่างประเทศบอกเลยว่างานดีแน่นอนในช่วงนี้นะคะ และราศีที่สามนะคะ ก็คือชาวราศีตุลค่ะนะคะ ชาวราศีตุลค่ะได้ไพ่ The Temperance ขึ้นมา The Temperance เนี่ยโอ้โหเห็นไหมคะ ติดปีกด้วยนะคะ แน่นอนไปถึงการเดินทางนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนการโยกย้าย ในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศ การโยกย้ายในสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็ชาวราศีตุลเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าได้เลย ใครที่รอคอยเรื่องของวีซ่าอยู่ ใครที่รอคอยการเดินทางอยู่ช่วงนี้คุณจะได้ข่าวคราวที่ดี
ร่วมสนุกลุ้นรางวัลได้ที่ Line แอด โปร แปด แปด เอส